ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะนะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแค่ละโคทีละแค่ละเทสูแค่ว่าชีมองสลูนะแค่ละโคทีละแค่ละเทสูแค่ว่าชีมองอิวนะก็แค่นี้นะโอ้ยเลยสักตักตักนะโอ้ยเลยสักโวกของแท้บอกเลยว่าของจริงนะ ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะกูละของจริงกูละของแท้มึงต้องโดนสตีนแน่กูทีแท้กูละทีแน่มึงต้องโดนทีหน้ากันแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูละของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเรามึงก็ดูถูกทีหน้ามึงมึงจะมารู้ว่าคนกระถูกโดนกระแทกกูทีหน้ามึงก็กระดึกกระแทกแทกหน้าแล้วกูทีมันกระแทกวัดหน้ามันก็โยกมันกระแทกวัดหน้ามันก็ลุกมันกระแทกกระชอกแล้วกระชอกกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแค่ละโคทีละแค่ละเทสูแค่ว่าฉันจะมองสนุกแค่ละโคทีละแค่ละเทสูแค่ว่าฉันจะมองพิสูจน์นะก็แค่นี้นะโอ้ยเลยสักตักตักนะโอ้ยเลยสักโบกลิงของแท้บอกเลยว่าของจริง ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะกูละของจริงกูละของแท้มึงต้องโดนสติกูเลยเนี่ยเอากูทีแท้กูละทีแน่มึงต้องโดนทีหน้ากันแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูละของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเรามึงก็ดูถูกกูจะทีหน้ามึงมึงจะมารู้คนกระโถกโดนกระแทกกูทีหน้ามึงก็กระดึกมึงกระแทกกระแทกหน้าแล้วกูทีมันกระแทกฟันหน้ามันก็โยกมันกระแทกฟันหน้ามันก็ลุกมันกระแทกกระชอกแล้วกระชอกกระแทกกระโชกกระทากระโชกกระแทก ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะนะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
ฝากบอกถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับบัตรหมดผู้ใหญ่ มีบัตรไหมครับเอาบัตรมาส่งด้วยนะครับ มีแล้วบัตรฉีกมีไหมบัตรฉีกมีไหมไม่มี บัตรเอามาส่งครับ เป็นอะไรครับ ขอมายังนู่นยังไม่ได้ส่งบัตรมานะครับ เดี๋ยวให้ส่งบัตรมาก่อน เดี๋ยวประกาศตามบัตร ขอมาแล้วขอมาแล้ว เข้ามาแล้วนะ แล้วประกาศให้เลยรอบนี้นะครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
วัยรุ่นลันสางนะวัยรุ่นสางขอเสียงวัยรุ่นลันสางหน่อย โอ้ ไม่มีใครน้องลูกหลานเราทั้งนั้น <laughs> จัดให้ลงวัดวัยรุ่นลันสางนะครับ
ไว้เลย อาจจะให้รอบนี้ด้วยกันครับผมอย่าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนบานดีไม่มีวี่แวว ผิดไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็และบางก็เป็นล็อก เป็นท่าทองท่าช้างตาชู เกิดเมืองนี้ถ้าเกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยต้องเต้นอย่างไทยเต้นตามวงสัจจะเอาไหมเต้นตามภาษาคนไทย เฮ้ย ดนตรีไม่มีพิษภัย แต่ยังไงใครคู่คิดดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูฟังในความเป็นไทย เรื่องของน้ำเป็นเรื่องเมืองน้ำเรื่องของน้องเป็นเรื่องเมืองเขา อยู่เมืองนี้ไม่เคยใจเรากินข้าวเท้าข้าวเดียวผิดหวัง นิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไป ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานยังสูงพ่อค้าไม่ไหวทั้งแลบช่างวังและหมอคนไทยหากขายกำไรโลกล้านก็ช่างมัน รัฐบาลผู้น่าสงสารลงไว้โรงงาน กับรัฐบาลฉันทั้งแลบทั้งลับให้พูดอวดกันพระมูลูกหลานรางวัลชนะทาง ความเป็นไทยยังยืนมันนมนานนับพันปี แต่ตอนนี้กำลังจะถูกล้มละลาย ความเป็นไทยในสายตาแห่งโลกอา นา มีโอกาสจะลอสลายพลายทอง เรื่องของรักเป็นเรื่องคนละดาวเรื่องของเราเป็นเรื่องคนละเขา อยู่เมืองนี้มีแต่ไทยเรากินแล้วก็ดาวคอเดียวผิดหวัง นิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารพวกงานทำงานยังสู้ราคาไม่ไหวทั้งแรงทั้งลมเมืองของคนไทยทั้งหน่อยทั้งไหลโลกทั้งวัน รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานกับรัฐบาลฉันทั้งแรงทั้งลมยังปวดปวดทั้งเพราะกลัวลูกหลานลองวัฒนธรรม ขอบัตรด้วยนะครับผม ลองดู อาจารย์ให้หนึ่งรอบนะครับผมเพื่อชีวิตแล้วกันครับ เมตตามหามงคลและแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญละพรหลวงพ่อคุณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลละปะพงน้ำมนต์สาธุชนทั้งมวล เดินทางปลอดภัยให้ได้ช่วยค้าขายร่ำรวยให้ถูกหวยเบอร์ใหญ่ เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม เอาไปแช่น้ำมนต์ ลูกศิษย์หล หามาเทละทั้งรัฐมนตรีสอสอมา โอ้พรมันไม่ข้าสอนหลวงพ่อบอกให้งานวันโมให้มือ ทั้งมาป่วยนักเลงนักเลงมาลาลูกเดือสันตาธนาถึง หลวงพ่อคุณนุนกูให้มึงแต่แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดี ชั่วดีอยู่ในกะโหลกพระเขตป๊อกป๊อกจะไปให้ดี
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก่งกับป๊อกป๊อกจำไว้ให้ดี
เรามาพวกรัฐมนตรีสอสอตัวดีกูจะให้ ไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร แห่งปากเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน
อยู่แค่เพลงลงไปแล้วกันครับซื้อมาซื้อตัวช่วยกันด้วยนะร่วมสนุกกันนะครับผมในค่ำคืนแรกด้วยกันครับ คนละหนึ่งใบนะครับเต้นได้ทั้งคืนด้วยกันนะของก็ช่วยกันแล้วกันนะ
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขตป๊อกป๊อกจะไม่ให้ดี
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขตป๊อกป๊อกจำไว้ให้ดี
บอกว่าพวกรัฐมนตรีสอสอตัวดีโอ้ใจ ไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร แหกปากเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน อานิจจวัตสังฆลาลาลบสัทธาย่อมมีพันพวน บ้านเมืองย่อมมีรีรวนอย่ารวมหัวตีตรวนแหกตาประชาชนหลวงพี่ท่านเบื่อและตายสร้างรุ่นสุดท้ายเดินแช่น้ำบน อาจารย์ท่านต้องมีประสิทธิผลต้องไปตูที่ละคนไล่เสนียดจันไล
เอาหักหักเลย
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์จากคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับว่า บัตรนะครับเตรียมไว้แล้วอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าเวที นะขอเชิญทุกท่านช่วยกันนะครับเหมาบัตรรำวงนะครับเพราะว่าบัตรรำวงยังเหลืออยู่เยอะมากเลยนะครับเยอะมากนะครับไปดูที่ไปถามที่ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับถามที่ผู้ใหญ่
สาวสวยโบกมือแล้ว
นะครับ มาช่วยกันซื้อบัตรนะครับช่วยกันเหมานะครับช่วยกันเหมานะครับ คนละใบสองใบยังเหลือเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องครับช่วยกัน
จะร่วมกันทำบุญเนาะ
นะครับถ้าบัตรตรงนี้หมดนะมันก็จะไม่มีใครเหมาแล้วก็จะไม่มีเพลงเล่นนะ ต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันนะครับขอฝากไว้ทุกท่านด้วยนะครับ
เต้นเต้นจนลืมซื้อบัตรเนาะอย่าลืมนะคะช่วยกันซื้อบัตรกันด้วยนะคะบัตรละ100 บาทเงินของเราได้เข้าวัดเนาะ เราเหมากันต่อนะจ๊ะเราเหมาของเจ๊อ้อยส้มตำบ้านลานสางนะมอบให้แม่ครัวและพี่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะต่อกันด้วยคุณสวัยสุจริตนะคะต่อกันด้วยป้านึกนะคะป้านึกมอบให้แม่ครัวคุณสวัยสุจริตมอบเหมาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ เราจะได้สนุกสนานนะรอบนี้มาไปกับสาวแหล่แล้วว่าไงจ๊ะ
ขอเข้ามาหลายบัตรเหลือเกินจะให้เรื่องเงินนะครับเฮ้ยเฮ้ยจ้า ชื่อเจ้าเพลงอะไรนะครับเขียนติดบัตรกันมาเด้อ ขึ้นมาช่วยน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า รำสวยๆด้วยกันครับเฮ้ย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 จ้า ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วโอสเลบาลนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นทุกสัปดาห์พบในงานผ้าป่า สามัคคี โอสเรบาลนา เจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้นี่อยากฮักน้องบอกไม่ตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส อย่าละแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ลืมติว่าอยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันแดง วัน วิวา โอ้โหโอ้จ้า โอ้โหจ้า โยกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแลโอเสน่ห์บานนา แก้ว ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานพระป่าสามัคคี โอเสน่ห์บานนา ก็สวยเลยดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเปล่งสีอายก็ฝากรักน้องรักไม่ตีโปรดสงสารปราณีเล่นใจ
รำสวยจัง
ให้จากบ้านนา หวังประคองความงามให้สดใส เสียแต่น้องคนนี้ว่าเห็นใจ แต่ว่าอายอยากจน โอ้พ่อมี ให้จากเงินทองมาขอแต่งแต่งแต่งข้าดองแม่อายรอจะไปขอ คอยน้องคนดีไม่ซารอ น้องจงรอวันนั้น วันที่ว่า ต่อไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะจังหวะลูกทุ่งลูกทุ่งตามคำขอมาแล้วกันครับผมคิดถึงบ้านเกิดแล้วกันครับ จ้าเฮ้เฮ้ไป อาศัยลมโบกผิว โบกผิวละพัดละปิวละลอง อาคิดถึงหูทองที่เคยนอนหัวใจไว้ วัน จากมาได้ปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ละทิศนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ไม่มีต้อย ต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียรนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันละพรวนนา หากว่าใครเป็นจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นนะวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบอาโลกมันอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธารามเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อาสายลมหมอกเพียวหมอกเพียวนะพัดเปียวละน้อง อาคิดถึงโอทองที่เคยนอนหัวใจไว้ วัน จากมาเลยปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันละทิศนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ที่มีต้อย ต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียเน เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันพรวนนา หากว่าใครเป็นจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นนะวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบลูกมันอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ลูกดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์ วัดโพธารามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดรอบกันไปแล้วกันนะครับ ขออนุญาตอ่านบัตรแป๊บหนึ่งครับผม
เราเหมากันต่อเลยแล้วกันนะคะเราเหมาของคุณมิกซี่นะคะบ้านในนะคะมอบให้ตัวแม่นะคะบ้านหลังสางนะคะแล้วก็ด้วยบริษัทนะ
ครับ ครับผม
LV นะออโตเมชั่นนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้วยท่านนายกสุชาติโพธิราชอตเชียงทองนะคะ
เชียงทองด้วยครับผม
ป้าพาไทยประกันชีวิตนะคะ มอบให้ทุกท่านนะคะแล้วก็ด้วยผู้ช่วยสารโรจน์หมู่ที่12นะคะแล้วก็ด้วยแม่เลี้ยงซิวนะคะมอบให้ทุกท่านแม่เลี้ยงซิวหมู่ที่11นะคะ
ครับผม
สาวบางโพ ขึ้นมากันเร็ว
และทุกท่านจะช่วยกันเหมาบัตรด้วยเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยชุดน่ารักอ่ะ ลายลูกมาเลย ไปอยู่บางโพจะกลับบางโพไปอยู่บางโพจะกลับบางโพ ไปอยู่บางโพคิดถึงบางโพไปอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางบ้านแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไซแล้วไม่มีสุขอยู่บางรับฟ้าฟ้าสนุกแล้วมันยินมันหมดไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อก็มือไม่อ่อนอยู่บางซาสลาไม่โกอยู่บางไหนไม่ไปบางโพไม่ไปบางโพไปเรื่องไม่ได้ อยู่บางน้ำเพื่อนรักกันหมดอยู่บางมดเพื่อนไปกันใหญ่อยู่บางรักแล้วไม่มีรักใครเลยอยู่บางไหนไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อเธอก็มีอยู่บางพรีก็เรียกมาอยู่บางกรวยก็เรียกคนแก่ให้น่าจะแย่แล้วก็บางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ตาพี่สายสนิทคิดถึงพี่ในที่วันลงมาว่าพี่ชายและบ้านเรามาลองหลับกันแล้วไปเที่ยวบางโพ จากโพไปเสียตั้งนานอยู่ที่บ้านก็เลยไม่ก็กลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหมันก็จริงๆ โอ้ยโอ้ยที่เรื่องบางโพ โอ้โห โยกย้ายใส่เอวนะจ๊ะ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา วู้ คิดถึงพี่หน่อยพี่สาวสนิทคิดถึงพี่นิดเดียวหรือมาคนพี่ช้าและบาเราหาเราหลังกันแล้วมาสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียแต่นานอยู่ที่บ้านฉันเลยไปกองแต่มาเป็นสาวบางโพอ่ะโอ้มันก็จริง โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบางใกล้กับบางโพอยู่บางไซใกล้กับบางโพ อยู่บางซื้อใกล้กับบางโพอยู่บางซ้ายใกล้กับบางโพ อยู่บางนาใกล้กับบางโพอยู่บางบ้านใกล้กับบางโพ อยู่บางอ้อใกล้กับบางโพอยู่บางปรีใกล้กับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ เอาลูกหลานยายแลมยายแลมเร็ว เยี่ยมยอดสายตูดกันนะจ๊ะยายแลม เยี่ยลำอีตอนสาวสาวหิวเคยมาคนสมใจ ฉันจะเล่าเปล่าตอนย้อนไป อายุแกได้ละไว้จากพอดี ว่าตุ้มมาต้องน้ำเขาเรียงรายสามแถวเรียงรายไปดูของดี ลำลาวก็ไปพยายามราตรีเยี่ยลำก็พี่ก็ออกมาที่ทางลำ ชีวิตเลยลำลันลา ต้องเพื่อว่าเสียงเรียนยอมจำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำมาเก็บงานมาหลายปี ทุกคืนต้องมายืนมาเลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆไม่อยากย้ายละใส่เอวก็เพลงใส่ที่กว่าที่ละคือไปเกียรติตา
โอ้ โอ้ ฮะโอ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  ละนา
เสือไว้เสือไว้ ตอนนี้แกลังแกเรา ผมเปียสีขาวเก่าจัง มาเรียวแรง พอรังมีลูกคอยนั่งละพัดเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงมาเจ้าแววสาใจอาจจะดูก็ไปในพัทยาพันโท ไอโยกไว้สายไว้เลยแล้วลำสามยา บัดนี้ เริ่มแก่เรา ผมเบี้ยวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรง เฝ้ารังมีลูกคอยนั่งหลับแฮปปี้เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงมาเจ้าแววสาใจอาจจะดูก็ไปในพัทยาพันโท ถอนกันไปอย่างสนุกสนานนะคะอย่าลืมนะจ๊ะเต้นกันด้วยนะคะอย่าลืมช่วยกันเหมาบัตรรำวงด้วยนะคะบัตรรำวงของเรายังมีอีกเยอะนะจ๊ะบัตรละ100 บาทเท่านั้นเองกรรมการสาวสวยจำหน่ายบัตรอยู่หน้าเวทีนะคะ